คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็ก โลกสวยกับไอ้ทูวันเดอร์เนื่องจากมีคำหยาบคายมากมาย ปิดปิดไปเถอะไอสัตว์ จะดูก็ไม่ต้องดูอะถึงจะดูมันก็ดีอะไอ้แย่ดูเถอะไอสัตว์
วอร์ม เริ่มมาเละเลย
เออเริ่มมาขอละไปเลย คิวเลอร์เคที่
ให้
ว่าไงนะ
โอ้ hitbox ถอยหลังสนุกละ แมตช์นี้สนุกละ
อย่าล่อเข้าหาเซอร์โวที่แกทำ quest ที่กำลังทำ quest อยู่ ผมก็ไม่รู้ คลิปนี้กูเอาสักกี่นาทีดีปึ๊บ
ไม่รู้
เอาสัก4 แมตช์แล้วกัน ไม่ได้มาก งั้นแล้วกูว่าแต่ช่วงที่ว่ากูมึงไม่ได้เป็นออกด้วยเพราะไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกใช่ไหม นอกจากว่ากูจะคูคิดบินได้อะนะ
โอ้ฝีมือหาย
นี่จะเป็นหนึ่งในคลิปที่ว่ากูตั้งใจตัดต่อแล้วก็วาดปกเอง
เออ
ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นเพียงแค่
slasher
0.0000001% กูเห็นเกตกำลัง ใช้ อะไรนะ
เออติด
Observant ใช่ไหม มันถูมือไหนอ่ะเอ้ย กูลืมดูสแตม
โดนลูก
รูโพด แล้วก็ใครจะเข้าคอมั่ง
โอ้โหแล้วเลือดเหลือ9เหลือทำไม
ถ้าว่าตอนกูพูดปิดคลิปปุ๊บแล้วแม่งก็เข้ามากันทีละคนสองคนนั้นกูจะโกรธมากด้วยเฮ้ย
โอ้แล้วคือเปิดผ้าม่านแล้วมองเกมไม่เห็นเลยหน้าจอสว่าง
กูไม่รู้กูเห็นนะห้องกูไม่สว่างอยู่แล้วเว้ยถ้าไม่เปิดไฟอ่ะ
โอ้
ฟาร์มข้ามเลเซอร์แป๊บ
ตายหนึ่ง สวย stream อย่าทำงาน stream ขอร้อง
<laughs> สตีแบบเด้งขึ้นมาหน้าจอปิ้ง
กินกันอยู่ เออเกมค่ะ
โอ้ยยะ คนเดาะ เฮ้ยคนเดาะ พูดไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวกูโดนอันนี้ แม่ง YouTube แม่งช่วงนี้แม่งแบบเฮี้ยใช่ไหมเดี๋ยว
ปึ๊บเวล95ละอีก5เวล
แบบนิดๆหน่อยๆอ่ะพูดอย่างนิดหน่อยๆอ่ะโดนแบนแล้วเดี๋ยวก็โดนแบนอ่ะเมื่อก่อนโดนไอ้โดนเหลืองเว้ยมันจะไม่เมื่อก่อน AI โคตรเลยเว้ย
ฉลาด
กูเข้าไปหายใจต้นคอไปแยกอากาศหายใจ แล้วกูต้องหาเบนิตใช่ไหม เลมอนเนตกูอยู่ไหน เออปุ๊บอย่างเงี้ยเดี๋ยววะมึง login อยู่
ล็อกอิน
log off ก่อนไอ้เหี้ย
โอ้เลือด6
ข้าปะ
7
<laughs>
เว้น
กูโอ้ยใจได้สัส bro กูจะทำสิ่งนี้ไหมกูจะใช้ bug abuse แล้วกูจะโดนแบน
เออ
20 ปี
ไม่ถนัดเลยหน้าจอมันมืดเนอะ มันเล่นมองไม่เห็น
มันก็เป็นผ้าม่านดิ
เดี๋ยวสิ อ่ะจาก67เหลือ47
มันตีเข้าทีละอันนี้ไม่ใช่เหรอไอ้20แล้วก็มีติดบลีด
ไม่แต่อยู่ดีๆมันไม่ติดตายเลยเล็งไอเลี้ยเลย ซับนี่ น่ารำคาญสุดแล้วเกมนี้
ซับอีกแล้ว supporter เป็นไร
จะให้วิ่งเข้าหาเซอร์ไหม
อย่าวิ่งเข้าหาเซอร์ที่ทำ quest อยู่ด้วย เดี๋ยวมึงวิ่งเข้าหาเซอร์พวกกูว่าบอกจะไว้ตายด่าพ่อมึงไงเหี้ย เอ้ยกูด่าพ่อด้วยกูตกใจไอ้เหี้ย
ไม่ติดเลือดไหล
ภาวนา
เออโหแล้ว ดูมันลูปดูมันลูป
ลูโพดลูโพด มันถึงว่ากูจะต้องกลับมาเล่นแทร็ปได้ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
อ่ะ อยากให้เราเล่นโนรีไหม
สาด ควรต้องกลับมาเล่นแทร็ปจริงๆแล้วไอ้เหี้ยมันน่าจะฟาร์มค่านี้ยังง่ายอยู่
โหคืออยู่ไกลด้วยนะ
เอ้ยโอ้ยสิ
ไม่เกรงใจกันเลย อันนี้ล่องหน คิดว่าไม่เห็นหรอก
ไม่เห็น20
โอ้ยโอ้ยซิโอ้ยซิ
โอ้เออเออ
โอ้โหโอ้โห
อ๋อได้ไงวะ
อะไรวะ
กูได้กดพอดีวะ
สาวอุ้ยทำได้ไง
กูได้กดพอดีวะไอ้เหี้ย เหี่ยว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 พ่อมึงอะไปเลย
ไปปิดผ้าม่านละ อร่อย
ทั้งหมดของแกอิสมาเอล
เดียว เอ้ยเราจะกลับไปเล่นเหมือนเมื่อก่อน เล่นเงียบๆไม่พูด
เห็นมาแล้วเหรอ
เราต้องเล่นแบบเงียบ
โอ้ พอมอฟอมอ
เกมรู้เลยไหม
ไม่รู้
ตั้งแต่ตอนโดนปรับใหม่เราไม่เล่น ไม่เคยเล่นเลยตอนโดตั้งแต่ปรับใหม่
ทำไมวะ
ไม่รู้ดิไม่รู้ปรับใหม่แล้วมันดีขึ้น
มันดีขึ้นมากเลยเว้ย แบบตี100%ไหนอะ
ไม่ใช่เมนจอห์นโด ไอเมนโนรีกับวันนี้ เมื่อไหร่ไมสีโนรีกัน
ยูฮูเกต โทษด้วยไอพี่ แล้วทำไมเวลามันลดเดี๋ยวจังวะอ๋อใช่ควีนด้วยวะ
เฮ้ย Forsaken ไม่มี quest
ฮะ
Forsaken มันทำ quest ไม่ได้
ว่าเป็นเกมเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้ไดออฟเดเนี่ยเห็นไหมไดออฟเด
เราเป็นพ่อ
นี่ดิเอเลียสเอเลียส
ไงเนี่ย
เนี่ยไดออฟเด
Your father
เนี่ยไดออฟเด ไดออฟเดสกินอยู่ อยู่นิ่งๆไม่โดนหนึ่งสุด เฮ้ยเฟลโหดจังเลยโอ้โหโหดจังเลย
ผมขืน
เมื่อไหร่คุณจะซื้อจอดอ้วน
ไม่ตังเว้ย
เป๊ะ แล้วต่อยทำไมวะ เออ ทำไมไม่วิ่งหนีวะเออ เฟรมทำไมโหดจังเลยอ่ะ
อีกแล้วไอ้ ไม่รู้เว้ย
ทำไมภาพช้าจังเลย
ไม่ได้นานเว้ย
เออ รอบที่เราเล่นมันไม่มีแท็บ หืม เคาน์เตอร์ไหมนะ
ไม่ต้องเงี้ย กว่าจะได้โอ้
โอ้ เชลสกี้ อย่าทำร้ายเอเลียสดิวะ
แม่งตามอยู่นั่นแหละมึง
เฮ้ยเฟรมเอเลียสอะไม่เท่าไหร่แถบอะหนักกว่าเลยไม่เอาแถบ
ไม่เอาเว้ย
ตัวที่แบบ สุดในโลก ทำไมเขาไม่กินไก่
นี่ไง
อืม
I smell something
เฮ้ยเอเลียสอย่า bro please อย่าฆ่าเอเลียส
มาให้มันบล็อกมาดิ
ไปต่อไป ยูแมนบ็อก ดาเมจจอ
แตกหนึ่ง
อ้าว ดาเมจจอโดเท่าไหร่ ให้ไปฮิวแมนบ็อกฮัลโหล เอาละเบลเหลือ3คนสุดท้าย จะเก็บใครไว้รับเมนเหรอ
ก็อย่างมึงไงอะเพราะว่ามึงเป็นผู้มีค่าคนต่อกูเว้ย
เก็บแถบไว้รับเมน อยากพาแถบไว้รับเมน ลองดูสิ
มึงใช่ปะ
หนุกนี่ ไม่อะ จะให้เล่นไหมล่ะ
ไม่เอาของคุณ แม่งไม่เล่นนานเนี่ยกูแบบ งงอยู่เลยยังจำเหี้ยได้วะไอ้ห่า
ติดรอเลยไม่กู
งงอยู่เลยว่าเกิดเหี้ยขึ้นมาตรงนี้
เคยเห็นไหมคิวเลอร์งอน
ไอ้ปืนงอนเว้ย
ไอ้บอก เอาโนรี่มาเหมือนจะง่ายยากกว่าเดิมอีก
เออยาก
เดี๋ยวคอยดูนะจอนโดไมสี่
เดี๋ยวเจ้าโดนไม่สีมึงอะ
เนี่ยแมทนะ
โอ้
วันเอ็กเลยเปลี่ยนเล่นเปลี่ยนวันเอ็กเลยเวล100เหมือนกันกากเหมือนเดิม
หิวข้าว เดี๋ยวกูเล่นไอ้ซิกเซอร์ไอ้ยันกูเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคอยดูนะเราเอาตัวเวล100คู่มาเดี๋ยวดูฝีมือติดลบ
ไอ้เหี้ยคือโบไอ้เหี้ยนี่คือโบโลน่าไม่ธรรมดาวะปึ้ม
ใช่หรอไหม อะไรคือโบโลน่าธรรมดา
มันเกี่ยวโบโลน่าไม่ธรรมดา คือเหี้ยอะไรวะ
โอ้
กูสั่งได้เลยแป๊บนึง
กะจะคือ เข้าใจนะเว้ยว่าเกมมันปรับให้แบบเก่งเจอคนเก่งผู้เล่นใหม่เจอผู้เล่นใหม่แต่ก็ไม่คิดว่าคนเก่งเนี่ยมันจะเก่งเกิน
มันเก่งเกินไปสำหรับพวกเราเว้ยพวกเรากากเกินไป We are noob
มันต้อง ตัวเราสมัยก่อนที่แบบแตะตัวไหนก็สนุกเกม
ปัจจุบันนี้พวกกูไม่จะแตะก็ได้มั้งเฮีย
แต่ตัวไหนกากทุกตัวปัจจุบัน
เอาเยอะพวกกูควรดีท้ายปอกสวนดีกว่าการเล่นเว้ย โกโกรอับเบนรอด แฮชแท็กสเตเบนโดนลบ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  แล้วก็จะโดนทัวร์ลงเว้ย
เอานะ เราเล่นเกมอะไร
สติวการ์เด้น
What the Steel a Garden
มึงเคยได้ดีเหรอไอ้ต้มยำไหมอะเกมต้มยำกุ้งเหรอสัส
ต้มยำกุ้งเกมแล้ว
เกมออฟเบเกียร์อะไรอะสติลอาการได้หรือกลัวเบดอนไอ้อะ
สติลอัพการ์เด้น โกอะเกน
กูน่าจะโดนสมองเน่าอะไรเงี้ย
แม่ มึงมีสมองด้วยเหรอ
ทำไมพูดงี้อ่ะ เดี๋ยวคนดูเขารู้หมดไอ้เหี้ยเปิ้มไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวคนดูรู้หมดว่าพวกเราสองคนนั้น
ฮะ
ไม่ได้เก่งกันนะเฮีย
มีสมอง
เออเดี๋ยวคนรู้ว่าพวกกูสองคนมีสมองเว้ย ไม่ได้เว้ยพวกกูไม่ได้เว้ยพวกกูมีสมองเว้ยเดี๋ยวพวกกูตัวระเบิดตายเว้ย
อ๋อเฟรมเป็นแถบอะนะเหยียบกับดักตอนโดโชว์หน่อยดิ
กูไม่ใช่
ลองดูเหยียบทีนี่บอกเลยขึ้นสวรรค์
มันจะเปลี่ยน target อันนี้
นั่นแหละสนุก
กูไม่ดุมึงอะ
เชื่อดิ
ดับเบิลเชด
คิดถึงตอนทูทาว
คิดถึงแคทเธอรีน
โอ้โห เทคืออยู่ใกล้แบบ ใกล้มากๆเช็ดไม่ขึ้นขึ้นเป็น layer หนึ่ง ให้ฟังเหรอ
เนี่ยมันจะได้เรียน-1ไอ้เหี้ย
โอ้โห เย่ เฮ้ย I am Chelsky you know I
มั่งดักหมดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมั่งดักตามหมดแล้วให้กูเล่นไงอ่ะ
ไม่ระเบิด เล่นทุกทางเล่นทุกจุด มีเม็ดคิดไหม เลือด 6-3นี่รู้สึกจะยืดกูไม่ได้
มี
มีเก็บไว้ให้ดีเพราะไม่งั้นเราจะยิง
เดี๋ยวกูจะใช้แล้วเพราะเลือดกูมันเยอะเกินไปเว้ยกูจะลดเลือดกูก็ใช้แม่เด็กรีเวิร์ส ฮะ
เป็นไร
แม่งเสือกเกตแม่งวางหมดต่อหน้าตากูเลยเว้ยเพราะกับเชฟเต็มจอนโด โอ้โหกลัวไปแล้ว เหยียบแม่
ฮะแก๊ส แก๊สไหน แก๊ส
แต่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 
โอเคเหลือแต่เซตละ
กูโยนเลยเฮียมันเก่งโอ้สมบูรณ์
โอเค
ตายขาที่
ผมไม่เป็นคนวิ่งมาจาก
ไม่ใช่ด้านบนทางขึ้น
โอ้โห โอ้โห
มันตีกับดักกู มึงตีจอโดกูทำไม มึงมัน คนอย่างนี้นะ โอ้ดินดุนตาต่อไปกูเป็นพอดีเพราะฉะนั้นกูก็จะได้ปิดคลิปถ้าว่ากูเล่นเสร็จนะ
กินเลย ว้าว เฮ้ยพี่บ่าวเออมาอ้อไม่ไปละ
โอ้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 โดนข่มขืนข่มขืน
โอ้ stamina โอ้วันทีวันที
โดนจับข่มขืน
วัน HP แล้วดาบเพิ่ง cooldown เสร็จตอนตาย
โดนข่มขืน
เออเวล รอบนี้เวลเวลแล้วนะโชว์ศักยภาพให้ดูหน่อยสิ
ฮะ นี่ร้านแม่เหรอ
เต็ง อือฮึ บั๊กมั้งเห็นเขาบอกบั๊ก
นี่เนี่ย
ไม่สี่จอนโด
มันควรอยู่ในเลกาซี่นะเว้ย
ไม่สี่จอนโดพาเข้าเพลงเชดนี้ โคตรเปรต เชดตีอยู่นะพาเข้ารัดเมน
โอ้มันชิบหายเพลงมันโอ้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 เออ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  Do you want to play with me?
รัดเมน ครับ
Do you want to play with me? Can you want to Can you say?
ถ้าไม่อยากเล่นด้วย
เอ้ายัดแม่ เดี๋ยว
โอ้ Forsaken เกมดีครับ
ฉันอยู่ที่นี่มาตลอด
ค้างเลย ยาว
โอ้ยกูดักไหนวะ
เออ โอ้ค้างทีเปิดมากี่วิเวลาเด้ง แล้วก็จมดิน
กูเห็นละนั่นมึงใช่ไหม
<laughs> จมดิน
Is that you?
เจ็บ โอ้ปึ๊บ จมดินวะปุ๊บเลย
ไอ้เหี้ยปุ๊บสลายหายไปไอ้เหี้ย
โคตรชอบ โคตร perfect
เสียงเหี้ยน่ะ โดเชนนี่ กูหลบไอ้เหี้ยไม่ต้อง
ตอนนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าจอห์นโดทำกับ 1x จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
จะเกิดสิ่งที่กูแบกรู้ขึ้นเว้ย
ไหน ดู ซิจะเกิดอะไรขึ้น
กูไม่อยากตอบแล้วกูไม่อยากรู้ด้วยไอ้เหี้ย
จีโอมันดิจีโอมันดิกัน
เชื่อไม่ใช่แดนเหรอไอ้เหี้ย
จีโอจีโอจีโอ จีโอจีโอจีโอใจเย็นจีโอ
มึงรักกับมันเลย
จีโอจีโอจีโออย่า target จีโอ
ไม่พูดไปพูดมาอยู่แม่งมีลูกสาวขึ้นมาบนหัวไอ้เหี้ย ลูกขึ้นมาว่าเอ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 อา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 โออาอาอาโออาอา
เออว่ะกำดักกับกำดักอะไรวะกับดักจอห์นโดมันมองเห็นได้แล้วนี่หว่า
ไม่เห็นได้คือเยอะเลย
ทำลายทิ้งให้หมด
บักอบิว
ทำ หมด
โนปื้มเขาสร้างตั้งนานปื้มมึงทำอะไรที่ทำไมวะกูมาฆ่ามึงแล้วปื้ม
มา
เออ นั่นเหี้ยน่ะ แวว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 
คิดถึง ก็คือเวลา M7 จมดินนี่แบบอย่างน้อยมันยังใช้ teleport ได้วะ
มึงรู้สึกตัวอื่นดิ
My FPS หรอโอ้ถ้าตัวอื่นคือนอนขึ้นอื่น
กูจำได้เลยว่ากูเคยเล่นดีว่า ไอ้ดีว่าเนี่ยสกินมันเอ็กอะแล้วมันกูไม่จมดีด้วยกูไม่เล่นแย่แล้วกูเตะออกจากเซิร์ฟแล้วอะ
เป็นแมทที่ชอบที่สุดในโลก โอ้ทีโอไอ้ ไอ้ปรีด ก็คือเดี๋ยวจอนมันจะด่าไม่ ตายตายตาย
กลัวตาย
ตายเวลา เด้งไม่เด้ง หมูเด้ง เพราะก็คือไปช่วยอะไรไม่ได้ด้วย
กลัวตายแล้ว ตาย
เรียบร้อยตาย โอ้จีโอจีโอเลือกมาลูกจะเล็งใครลูกจีโอ
กู
รวมช็อตเด็ด forsaken บีไลท์
ไม่เอาอย่างนั้นดิเดี๋ยวนะกูเป็นฆาตกรสไตล์กูได้ตัดจบเป็นละครไทยละ
โอ้ยมีคนนึงน่าสงสารแฮะตายคนแรกของแมตช์นี้แล้วดูทรงน่าจะตายคนเดียวแล้วแหละมั้ง
ใครอะกูเหรอ
ถ้าแชนไม่ระเบิดกับเชนเลสไม่ระเบิดก็ตายคน
กูน่าจะอัดพรุ่งได้ตัดพรุ่งนี้ไม่ก็วันนี้ตอนเที่ยงคืน ได้เวลาออกล่า
โอ้โหด่านโคตรเข้าเลยเลสลุง โอ้แล้วคือด่านนี้คือด่านที่เราน่าจะเกลียดที่สุดในเกม
ไว้รู้ไม่ได้เหรอ
โอ้โหปิงปิงปิง hitbox ไม่ไป hitbox ไม่มี
สวัสดีครับผมชื่อดิซอโต้ เป็นยอดนักเรือถอน
แล้วคือทำไมต้องเราเกลียดพวกด่านแบบนี้วะแต่ด่านกับกัง
โอ้จุดดักเต็มเลย
จุดดักไม่เท่าไหร่เกมแรกอะหนัก You kidding
เปิดเราจะทีมเมอร์แบบ loser เว้ย
ไป ต่อยไม่โดนนั่นแหละเซ็ต
ยังใช้ได้วะเฮียบักสกินเฮียอะ
ไอ้พวกเล่นบัฟ
ทำไมมันคือมึงจะ report กูขอบักบิว
โอ้แล้วคือ แก๊สวาร์ป
ไม่มีหลักฐานคุณไม่มีหลักฐานปื้ม
ตาย ผมมี
มึงอย่ามาโกโก้สิกู โกโก้แกเจ็ต
ไม่ต้องไป
ไอ้กูตัวจริงไหวอะ
อันนี้ตัวปลอม
แม่งตัวปอมา damage เยอะที่ผ่านมาจับกูทุบด้วยได้น่ะ
ตัวปลอมตัวปลอมเชื่อเลย ทำไมรู้สึกโนริมันเล่นยากกว่าเดิมวะหรือคิดเอง น่าคิดเอง โห perfect นะเรา
เออ เธอคิดว่าร้อยสัตว์เป็นเศร้า There are you Mr.
อะไร
No
ตอนโดนไป20
มา20
เดี๋ยว
เช็คแป๊บโอเค007
เฟรม
X7 มึงอยู่นะ
เคยโดนคนดำไล่ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วทำไม N7 ต้องอยู่กับเรา
007 X7 อยู่ไหน
N7 ลูก N7 N7 เลือกมาทางนึงยิวไม่ถูก แล้วคือแก๊สกินไอ้แก๊สไอ้ จะไล่เรา คือศพเด้งมาด้วยศพร่างปลอม เดี๋ยว Forsaken เกมเหมือนเดิมเลยความรู้สึกของ Forsaken ไปเฟรมได้อัปเดตมา เมื่อยกันอย่างนี้เลย
เออ
อุตส่าห์ชวนเล่นนะ
ไม่เล่นเวทอัปเดต
จะพาไปเล่น
เป็น target ตึงเนี่ย
ทางนี้มันล็อกอยู่ หมุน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 ไม่หมุนไม่หมุน N 7 N7 ลูก N7 หยุดกระโดดแล้วไปกินขนมปัง หยุดกระโดดแล้วไปกินขนม ขนมอะไรวะหนังสือพิมพ์ เฮ้ยใครกินหนังสือพิมพ์ไอ้ที่ นี่เนี่ยมันจะ
โอ้โหเมื่อกี้จ่ายเมื่อกี้
เห็นคนบินได้ใช่ไหมคนไทยบินได้
Why do bird
โอเคมีคนกินแล้ว ไม่มีสิ่งที่มีชื่อว่าเบนเนต โอ้แล้วคือ กูดาว แล้วคือทำไมเราต้องบอกสิ่งนี้กับ killer
บูศักยภาพ
โอ้โหไม่ดู แคสซันเหรอ น่ากลัวน่ากลัวแคสซัน เฟรมคือทำไมต้องวางกับดัก
กูอยากวาง มึงอย่าคิดที่จะฮิวอีกคนหนึ่งเด็ดขาดไอ้เหี้ย มึงฮิวมาแล้วกูจะเปลี่ยน target ทันที
คนไหน ไอเลือดหนึ่ง
กูบอกไปแล้ว
ไหนบอกเปลี่ยน target ไหนบอกเปลี่ยน target เนี่ยไล่คนเดิม
กูขอให้ ขอให้เดี๋ยวก่อน
ก็คือเห็น hitbox มันไม่โดนนะแต่ทำไมมันโดน นะครับตอนนี้เขาได้เสกน้ำแล้วครับผมแทงแก๊สโดนต่อยครับผม
What the hell?
แล้วเรากด ติด speed boost ทำ มะม่วงอะไร โอ้ยโอ้ยเชลสกี้ support
เชสกี้ยังแกะให้กินอะไรอ่ะ
เออ
ไม่รู้แล้วแต่ละคนดิกูแบบพอเชื่อกูไม่กูเฮียใช่ไหมเลยเว้ย
เขาจะมีคนทำได้ ตายตาย ควรฮิวให้ใครก่อนถึงจะดีสุด
ไม่ต้องหิว
<laughs> ควรฮิวให้ใครก่อนจะดีสุด
ไม่ต้อง กูไปกูฆ่าเถอะเฮีย
ใครรับได้ไปเอา เฮ้ยปุ๊บไปกู
เออไม่กว่าจะได้เฮียเอ้ย finally
Finally รู้สึกเหมือนจะโดน target เปล่า ไม่โดนอีกแล้ว ไหนบอกจะ target ตั้งแต่ ใช่ตั้งแต่ ไปซับคนนู้นต่อไว้ โอ้ย โอ้ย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  วิ่งบล็อกให้ต่อยให้นั่นแหละ แล้วคือแก๊สไปกับแก๊สไอโยนให้ใครก่อน เลือดเท่ากันไม่โยน เฮ้ยจอโดเป็นไรไปอ่ะลูกเฮ้ยจอโดเป็นไรอ่ะ จอโดเป็นไรอ่ะ จอโดเป็นไรอ่ะ
อยู่ๆก็ง่วงเฮีย โอ้ยเฮียแม่งสัตว์ตัดจบละครเทคงั้นก็ คลิปนี้ก็จบแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วย ไอ้เฮียแม่งคลิปนี้กูตัดนานมากเลยนะเอาจริง